สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็พบกับ ACString in Terraria อีกเช่นเคยนะครับ อันนี้เป็นตัวละครที่2ของผมนะฮะ เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ หลังจากที่จะจัดแจงเตรียมไอเทมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละทีนี้ เราจะพา ทำความรู้จักกับตัวบ้านของผมนะฮะ นี่ รูปปั้นตอนนี้ไม่รู้จะตั้งตรงไหนฮะ ก็วางไว้ก่อนนะครับ ทีนี้สิ่งที่ท่านจะรู้จักก็คือพวกบล็อกต่างๆนี้นะครับ ที่เอาไว้ ใช้สร้าง บางทีบล็อกพวกนี้นะครับ มันใช้สร้างบรรยากาศได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น snow block นะฮะ คุณวางไปปุ๊บ เดี๋ยวนะ จับไป คุณเอา snow block ไปวางปุ๊บ เป็นไงครับ ตอนวางตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นผลอะไรนะฮะ ต้องวางสัก 30-40 บล็อกขึ้นไปนะครับ คุณก็จะเห็นว่า มันมีหิมะตก คือที่โลกเก่าผมทำมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ นะ ใครอยากได้แบบหิมะใกล้ๆบ้านก็ลองทำดูก็ได้นะครับ แล้วก็มี dirt block นะครับ ก็สามารถทำให้มัน vary ไปได้หลายอย่าง dirt block นะครับ สามารถ เพาะให้หญ้ามันขึ้นได้นะครับ เพื่อที่จะปลูกเพาะพืชหรือให้มันเป็นดินเปลือยเปล่าก็ได้ หรือ ใช้ corrupt seed นะฮะ มาทำให้เป็นพื้นที่ corrupt นะฮะ เป็นหญ้าสีม่วงๆ ก็เพาะปลูกพืชบางชนิดได้เหมือนกัน Slate block อันนี้น่าจะคล้ายๆกับ sand block นะครับ แต่ไม่รู้ประโยชน์ของมันอยู่ดีฮะ ว่าทำอะไรได้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นดินที่ ดินโคลนนะฮะ ก็ ไว้ใช้ทำ jungle ได้นะครับ นะ ไว้ใช้ทำ biome jungle ได้ และในนี้ก็ ไม่มีอะไรฮะ ก็เป็น candy block นะครับ ที่ คุณต้องได้มาจากกล่องของขวัญนะฮะ ซึ่ง มันจะ drop มาจาก monster นะครับ แล้วก็นี่ครับ พวก stone block ที่ผมอุตส่าห์ขุดมาไว้ตั้งแต่ map เล่นคนเดียวนะฮะ และนี่ก็เป็นอาวุธนะครับ อาวุธ ระยะประชิดครับ อันนี้เป็นโซนของพวก ดาบนะฮะ พวกหอกแล้วก็มีพวกอาวุธเสริมต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นอาวุธที่ สามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับ นะ ก็จะเป็นพวก อันนี้มัน range damage นี่หว่า มันต้องไปอยู่ในพวกระยะไกลนะครับ งั้นก็จัดไปครับ เอาพวกนี้ไปอยู่ระยะไกลซะเลย นะ ชุดนี้ต้องเป็น melee damage เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนะ เอาสองอันนี้มาทำ hook ดีกว่านะครับ ทำแส้หวาย ซึ่งมันจำเป็นจะต้องใช้ มันจะจำเป็นจะต้องใช้วัตถุดิบเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งก็คือ สปอร์นะกับอันนี้ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ แล้วมันคราฟที่ตรงไหนวะ จำไม่ได้นะครับ หรือว่าต้องลองถามไกด์ดู โอ้ อันนี้นะครับเป็น ดาบ ธาตุหญ้านะครับ กับอันนี้ สามารถคราฟได้ เอ๊ะเรามีดาบธาตุพืชอยู่นี่ใช่ไหมมีอยู่ โอเค เรามีดาบธาตุพืชอยู่นะฮะ แต่เรายังไม่มีไอ้นี่นะครับ ถอนชาคราม คราฟเลยแล้วกัน เผื่อได้ใช้นะครับ อันนี้นะครับถึงจะเป็น melee damage ที่แท้จริง เอาไว้ ทีนี้ ปัญหาก็คือว่า แล้วผม ต้องไปที่ไหนฮะ ถึงจะทำแส้ได้เนี่ย sawmill ป่ะวะ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น sawmill นะฮะ sawmill อันล่างๆ แบบนี้ไม่ใช่เอากรรม อันนี้ผมปรับให้ NPC เปิดประตูไม่ได้นะครับ ก็จะได้ไม่ต้อง ยุ่งยากนะฮะ เวลา อ้าว ไม่มี เฮ้ย ต้องไปอยู่ใกล้อะไรวะมันถึงจะสร้างได้ เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาต search แป๊บหนึ่ง Jungle Spore เดี๋ยวนะฮะ ผมขอถามไกด์ก่อน บางทีผมอาจจะเอาของมาไม่ครบก็ได้ ไกด์ครับ มันต้องใช้อะไรหรอ อ๋อ มันต้องใช้ตัวแส้ โอ้ กำเอามาผิดนะฮะ เอาไม่เป็นไร เอานี้เก็บไปนะครับ แล้วก็เอานี้มา แล้วเราก็จะทำ หวายนะครับ นี่มาแล้วนะครับ นี่ไง อ้าว เรามีนี่2อันไม่ใช่เหรอวะ หายไปไหนหนึ่งวะ อ๋อ ข้างบน โอ้ อ่ะ โอเค ทำไว้2อันแล้วเราก็เก็บเอาไว้ครับ เก็บสต็อกเอาไว้ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ วัตถุดิบ แล้วก็ขึ้นไปวางของครับ นี่ เก็บแส้ไว้นะครับ เอาไว้นี่แล้วกันนะครับ โอเค แล้วเราก็ออกไปผจญภัยครับ อ๋อ เดี๋ยว จะรีบผจญภัยไปไหน สำรวจยังไม่หมดเลยนะฮะ เดี๋ยว แนะนำบ้านตัวเองก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปสำรวจ เมื่อกี้ถึงไหนละ อ๋อ ถึงชั้นบนอยู่นะฮะ เดี๋ยว ขึ้นไป ตรงนี้เป็นบล็อกเนาะ ตรงนี้เป็นอาวุธระยะประชิดนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น อะไรวะ armor นะฮะ ชุดเกราะนะครับ ซึ่ง เรามี แต่เดิมฮะ เรามีชุดเกราะอยู่ ขออภัยฮะ เข้าเฟซแป๊บ <laughs> เพิ่น เรามีชุดเกราะอยู่นะฮะ แต่ว่า เราก็ไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่นะครับ ก็คือเผื่อมีชุดเกราะเหลือครับ ก็ไว้ช่องนั้นได้ อันนี้ก็จะเป็นโซนของสมุดหนังสือนะครับ และรวมทั้งอาวุธเวททั้งหลายแหล่นะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ มีหนังสือเป็นสัญลักษณ์บอก ตรงนี้ก็เป็นโซนของอาวุธระยะไกลนะครับ นะ รวมทั้งอาวุธขว้างทั้งหลายแหละ ตรงนี้ก็เป็นโซนของ Accessory ครับ นะ Accessory ก็จะสามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะให้บัฟต่างๆแก่เราได้ อันนี้เป็นโซนของถ้วยชามนะครับ โบที่เอาไว้ทำซุปได้นะครับ คุณต้องใช้ดินเหนียวนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาให้หาดินเหนียว อันนี้เป็นโซนของขวดนะฮะ รวมทั้งวัสดุพวกแก้วนะฮะ แล้วก็โพชั่นทั้งหลายแหล่นะครับ ต่อมานะครับ โซนนี้ก็จะเป็น โซนของแร่เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง อยู่ตรงนี้สิ นะครับ โซนต่อไปนะครับ เป็นโซนของแร่นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นอัญมณีนะฮะ แล้วก็นี่โซนของแร่นะครับ เนี่ยนะฮะ Shadow Key ต้องเอาไว้ในนี้สิ โอเค อันนี้เป็นโซนของแร่ไปแล้วนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนของ Vanity Item นะฮะ พวกชุดตกแต่ง อันนี้ก็จะเป็นโซนของอาวุธเกี่ยวกับระเบิดนะครับ แล้วก็มี NPC อยู่ด้วย ตรงนี้ก็เป็นโซนของ เครื่องมือครับนะ พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อะไรบางอย่างนะฮะ อันนี้ก็เป็นโซนของ พวกเกี่ยวกับ corrupt ต่างๆ อันนี้ก็เป็น material ทั้งหลายแหล่นะครับ และปิดท้ายด้วยห้องนี้เป็นห้องของ ไอเทมที่เกี่ยวกับการให้แสงสว่างนะครับ นะ ทุกสังเกตนะครับ ทุกห้องก็จะมีแสงไฟมีโต๊ะเก้าอี้อะไรก็ว่าไป บางห้องก็อาจจะยังไม่ได้จัดโต๊ะเก้าอี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวค่อยจัดทีหลังก็ได้นะครับ ทีนี้มาดู NPC แต่ละตัวกันนะครับ NPC คนนี้นะครับ เป็นพ่อค้าขายไว้สำหรับ ให้เราขายของซื้อของได้นะครับ ก็จะ ของที่ซื้อได้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกัน ปึ๊บ เข้าไปดูนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ย มันจะมีพวก glow stick พวกอะไรซื้อให้ซื้อเพิ่มเติมด้วย และที่สำคัญนะครับก็คือ ถ้าเกิดเป็นช่วง blood moon นะฮะ มันจะมี ไอ้ มีดบินให้ซื้อด้วย อันนี้ก็เป็นไกด์เนาะ อันนี้เป็น NPC ที่เกี่ยวกับ เนี่ยฮะ ถ้าให้ซื้อก็จะมี Cleanse the Corruption โอ้โห เป็น NPC ที่ ขจัดพวก corruption ต่างๆนะครับ แล้วก็ คือเธอจะเป็นคน รักธรรมชาติมากนะฮะ รักเกี่ยวกับสีเขียวไม่ค่อยชอบพวกสีม่วงเท่าไหร่นะฮะ ไม่ค่อยชอบพวกเกย์นะฮะ แล้วก็มีนี่ พันธุ์พืชนะครับสี copper ไม่ได้ซื้อ แล้วก็มี dirt lot ก็น่าจะเป็นตัว move dirt ได้นะฮะ เดี๋ยวผมลองซื้อดูแล้วกัน โอ้มัน 20 โกซื้อไม่ได้นะ อยากรู้เหมือนกันซื้อแล้วมันจะใช้ทำอะไรได้ ต้องเอาตัวเก่าซื้อนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไม่ต้องออก ไม่ต้อง เดี๋ยวมาทางนี้นะครับ คนนี้ก็ Demolitionist นะฮะ ก็เป็น NPC ที่ใช้ซื้อขายพวกระเบิดได้นะครับนะ ส่วนคนนี้ก็พยาบาลนะครับ เวลาเราเลือดเหลือน้อยๆ ก็สามารถมาฮิวที่เธอได้ ทีนี้ไอ้ NPC ตัวนี้เหมือนมันจะมีคำว่า status อะไรสักอย่างนะฮะ World is 4% corrupt you should try harder คือเธอจะเป็นตัวที่เช็คความเป็น corrupt ให้นะฮะว่า อ๋อ มันมีคอร์รัปชันเยอะแค่ไหนอะไรอย่างนี้ โอเค ทีนี้มาดูไอเทมที่ผม craft นะฮะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟนี้ต้องซื้อจากคนขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ที่เรียกว่า mechanic นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปตามหาเธอกันนะ ใน part นู่นแหละครับ คงไม่ใช่ part นี้แน่นอนนะ และนี่ก็เป็นเตาผิงนะฮะ ไว้สำหรับ craft แร่นะครับ แล้วก็ anvil นะฮะ craft พวกเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องทำจากแร่นะฮะ ก็คือมันเหมือนกับเป็นแท่นตีเหล็กนั่นแหละนะ พูดง่ายๆ อันนี้ก็หนังสือนะครับ เป็นตู้หนังสือใช้สำหรับ craft พวกเกี่ยวกับไอเทมเวทมนต์นะฮะ เช่นพวกหนังสือเวทอย่างเงี้ยนะ บางเล่มนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเตียงครับ ไว้ใช้สำหรับ save จุด spawn นะฮะสุดจุด spawn เวลาคุณเข้ามาเล่นใหม่นะฮะ หรือคุณตายแล้วเกิดใหม่ก็จะมาเกิดที่บริเวณเตียงนั้นนอนตรงนี้นะครับ นะ สามารถคลิกขวาไปได้ แล้วทีนี้ อันนี้ก็เป็น Tinkerer นะฮะ เป็น Tinkerer Workshop ซึ่งต้องซื้อจากไอ้กอบบินนะฮะ ซื้อจากไอ้ NPC Goblin เท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นพวกอันนี้ฮะ อันนี้เป็นหม้อเตาผิง แล้วก็เป็นพวกเค้กอะไรอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็มีบาเรลนะฮะ เป็นถังเก็บของนะครับ เราสามารถ เอาชามพวกนี้นะครับ เวลาคุณมี วัตถุทำซุปนะฮะ ซึ่งก็ได้แก่เห็ดกับปลาทองนะครับ ทำซุปได้ หรือถ้าคุณมีแก้วเบียร์นะฮะ เอาไป เติมแล้วทำเป็นเบียร์ได้นะครับ ก็เพิ่ม buff ให้คุณได้เหมือนกัน ส่วนตรงนี้นะครับ อะไรเนี่ย อันนี้เป็น sawmill นะฮะ เป็นแอดทำให้คุณ craft สิ่งต่างๆได้มากขึ้นนะฮะ คือ เหมือนกับเป็นตัวเปิด unlock craft item ใหม่ๆนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น loom เป็นเหมือนกับที่ทอผ้านะฮะ ไว้สำหรับทำชุดอะไรต่างๆ กลับมาโว้ย บ้านมึงอยู่นี่โว้ย นะ กดมาก็จะเป็น housing นะครับ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นเปียโนอันนี้ไม่มีอะไรเป็นของตกแต่งแล้วก็เป็นเก้าอี้นะฮะทำให้มันเป็นโต๊ะเก้าอี้ให้มันดูมีบ้านเป็นบ้านเฉยๆนะครับ แล้วก็นี่ก็ตู้เสื้อผ้าก็ไม่มีอะไร ทำให้รู้ว่านี่เป็นที่เก็บชุดตกแต่งก็พอนะครับ โอเคหมดแค่นี้แหละ และนี่ก็โคมไฟกะโหลกนะฮะ แล้วก็มีพวก เนี่ยฮะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ โคมไฟอะไรสักอย่างนะที่มันแขวนเพดานได้นะครับนะ ซึ่งก็ต้องใช้วัสดุค่อนข้าง เยอะเหมือนกันนะฮะ เป็นไอเทมหรูครับ โอเค ข้างล่างยังมีอันนี้ด้วยนะฮะ มีก้ามปูนะครับ เผื่อผมจะ craft ก้ามปูไว้ ผมก็รู้ craft ก้ามปูแล้วมันจะได้อะไรนะฮะ ก็ ให้มัน damage เราเล่นๆเฉยๆมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ก็ คงจะ จบ เพียงเท่านี้มั้งฮะ เดี๋ยว part หน้าเราค่อยมา สำรวจ รอบๆแล้วกันนะครับ ก็ ถ้าใคร สนใจนะครับ อยากจะมาเล่น ด้วยกับเซิร์ฟเรานะครับ เรามี IP อะไรให้ข้างล่างแล้วนะครับ นะ นี่ใครสนใจอะไรยังไงนะครับ สามารถ เม้นมาได้นะครับ สับตะไคร้มาเลยก็ได้นะครับนะ สำหรับ YouTube ไอ Account ของผมนะครับ ACString ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ